สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมจะมาทำการ react อะไรแบบสั้นๆที่มันเฮ้ยน่ากรุบน่าใจมากๆเลยอะ <laughs> ตอมอรีแอค ก็คือว่าค่ายเพลงของ XOXOentertainment นะครับค่ายเพลงที่ โฟร์ อีฟ อยู่นะครับผมจะทำการเดบิวต์น้องใหม่ของวงการ Tpop นะจ๊ะ ชื่อวงว่า ATLAS นะครับผมโดยที่ member มีทั้งหมด เจ็ด คนนะครับผมวันนี้ตังเมจะมา react แบบสั้นๆว่า เจ็ด คนนี้ตังเม หมายปองใครบ้างโอ้ยไม่ใช่ตังเมรู้สึกว่าใครน่ารักบ้างและจะมาเป็นเมนของตังเมบ้างนะครับผมอุ๊ยรอดูกันเลยนะจ๊ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค คลิปแรกที่ตังเมจะมาดูนะครับผมก็คือคลิป ATLAS Short Introduction Video Meet the Member นะจ๊ะ ไปดูกันเลยจ้า Oh my god อุ้ย my god อุ้ย อยากหยิกแก้มวันละหมื่นรอบ ยิ้มแต่ยิ้ม ATLAS อุ้ยน่ารักดีนะ มีความตายิ้มแล้วก็เติมตัว T ตัว L แล้วก็ตัว S ไปอย่างเงี้ยเนาะ S ทือลาสือ S ทือลาสือนะครับผมภาษาเกาหลีอ่านว่า S ทือลาสือ โอ๊ยน่ารักสุดเลยยังเรายังจะปันใจให้ตั้งแต่คนแรกไม่ได้นะจ๊ะ เฮ้ยชื่อภูมิมา ใครที่เห็นตังเมใครที่เข้าไปดู ไอ จี แล้วเห็นตังเมกด follow ก็อย่าว่ากันนะจ๊ะ <laughs> เร็วกว่าแล้วจะชื่อไม่ได้ น่ารักอ่ะ คนนี้คนเหนือนี่ ตลก เขินเลยอ่ะ <laughs> โอ๊ย <laughs> อย่ายิ้มอย่างเงี้ยสิโว้ยเออรินเออรินไปอันยองเออรินยอง ชื่ออะไรอ่ะเทสเหรอแทส แฟนผู้ชายมีรอยยิ้มมีรักยิ้มตาตีจมูกโด่งผมงอสีทองใส่เสื้อสีเขียว <laughs> สเปคเลยอ่ะ คิดมาตลอดนะว่าถ้ามีแฟนต้องมีแฟนชื่อแทสอ่ะ <laughs> อุ๊ย อุ๊ยจมูกจองเวอร์ อุ๊ย หลอดเจ็ด อุ้ย อุ้ย คนนี้น่าคุ้นๆ เคยเล่นซีรีส์วายนี่ ใช่ไหมจำได้ปะ เออ เคยเล่นซีรีส์วายใช่ไหม ใช่ไหมวะ ใช่ไหม จำไม่ได้ ใช่ ใช่แหละ มั้งนะครับผม ใครรู้ยังไง คอมเมนต์บอกด้วยนะจ๊ะ Nice กับ มวน มูออน มูออน มวน มูออน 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 ใช่ไหม มุ้ยกี่คนแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหม อุ้ยคนนี้ก็ได้อยู่นะ Oh my god จูเนียร์ พี่อยากเป็น senior เลยอะครับผม <laughs> มีกี่คนนี่ สอง สี่ หก เจ็ด อุ้ย คนชื่อ ที เอ ดี นั่นน่ะ เทเทแทแทนั่นน่ะ จองไว้ก่อนนะ หนึ่ง ปักหมุดก่อน อุ้ย โอ้ย ดีจังเลย See you this year เอ้ย XOXOentertainment โอ้ยน่ากรุบน่าใจมากๆเลยอ่ะ ทุกคนดีต่อใจเรื่องอะไรและบริการมากเวอร์ คือแบบ เฮ้ย ดีมากนะครับผมมันมีอีกคลิปหนึ่งเขียนว่า ATLAS see you this year สามสิบหก วินาที ก่อนเราจบคลิปเราไปดูกันอีกสักรอบนะจ๊ะ ATLAS โอ้ยกูกูกู โอ้ยจูเนียร์ก็ดีนะ จูเนียร์ก็ดี ถึงจะโดนตัว A กับตัว D บังหน้าก็คือแบบ มอนไนส์เจ็ต ภูมิ ภูมิก็ดีนะ เออร์วินก็ดี Oh my god <laughs> ทุกคน หุยสเปคมากเลยอะอุ้ย คือดีมากเลยอะเราจะ มองในฐานะช่อง React แล้วกันนะ เราจะไม่ bias เราจะพยายามนะจ๊ะ Nice มูมูออนใช่ไหมชื่ออะไรอ่ะ ขอโทษที่ไม่ได้ทำการศึกษามาก่อนนะครับผมก็บอกตรงๆว่าเราจะมาดูผู้ชายเนาะ <laughs> โอ้ เออร์วิน อันนี้รู้จักเออร์วินเพราะว่า อ่าเป็นลูกศิษย์ของครูที่รู้จักนะครับผม เจษ ภูมินี่รู้สึกคุ้นหน้า เหมือน feel แบบเคยเป็นพระเอกโฆษณา หรือว่าเคยเล่นโฆษณาอะไรอย่างนี้มาก่อน แต่แบบเฮ้ยอยากหยิกแก้มแบบโอ้อย่างเงี้ย จูเนียร์แบบ มีความ charisma มากเลยอะรอดูบนเวทีเลยอะน้องต้องน้องต้องตกคนได้เยอะมากแน่ๆเลยอะคนแบบจูเนียร์เนี่ย See you this year ทุกคน ใครรอตังเมรีแอคกับเพลงเดบิวต์บ้างทุกคน ตังเมขอซาวเสียงนะจ๊ะ ขอซาวเสียง ขอคลิปนี้ขอยอดวิวเยอะๆ แล้วตังเมจะมาบุกเบิกในการ React ATLAS ไปกับทุกคน ตังเมสัญญานะจ๊ะ <laughs> ตอมอรีแอค ก็ส่งไปแล้วนะครับผมสำหรับการที่ตังเมได้มาแสดงความรักต่อเทไม่ใช่ การที่ตังเมได้ React ATLAS นะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมใครเมนใครจองใครไว้แล้วนะครับผมคอมเมนต์ด้านใต้นะจ๊ะ หาพวก คอมเมนต์เลย ใครชอบคนไหนกดไลค์คอมเมนต์นั้น แล้วก็พิมพ์เพิ่มก็ได้ ยังไงก็ได้ บอกให้ตังเมรู้หน่อยว่า ใครชอบใครนะจ๊ะ โอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่โดเนทมาให้ตังเมด้วยนะครับผมวันนี้ตังเมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย รอเจอกันวันเดบิวต์จ้า